ทักทายง่ายๆ สไตล์ฝรั่งไม่มีเมล็ด สวัสดีครับ ช่วงนี้เรามาช่วยกันบอกทางให้แขกโรงแรมสักหน่อยนะครับ ประโยคหนึ่งซึ่งมีความหมายว่าไกลเกินกว่าจะเดินไปได้ เราจะใช้ประโยคนี้เวลาที่แขกคิดว่าเขาเดินไปที่จุดหมายปลายทางได้ ทั้งๆที่คุณรู้อยู่แล้วว่าคงไม่ได้ ประโยคภาษาอังกฤษที่ต้องใช้คือ It's too far to walk อีกครั้งหนึ่งครับ It's too far to walk. It's too far แปลว่ามันอยู่ไกลเกินไป และ to walk ก็คือที่จะเดิน It's too far to walk. ถ้าไกลมากก็เติมคำว่า much ซึ่งหมายถึงมากครับ much much เช่น It's much too far to walk. พูดตามผมนะครับ It's much too far to walk. ไม่อย่างนั้นก็ใช้ way ที่มีความหมายว่าไกลเช่นกัน It's way too far to walk. It's way too far to walk. ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันไกลเดินไปไม่ได้ ภาษาอังกฤษจะพูดว่า It's too far to walk. It's much too far to walk หรือ It's way too far to walk. ซึ่งถ้าจุดหมายปลายทางไกลขนาดนั้น คงต้องเสนอแนะวิธีเดินทางอย่างอื่นนะครับ ซึ่งจะเป็นหัวข้อสำหรับเราในคราวหน้า ผมแอนดรูว์ บิ๊กส์คุยกับฝรั่งอย่าเพิ่งวิ่งหนี เพราะภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียวครับ สวัสดีครับ